นางวิภาเกษตรสุวรรณประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทโกวิดเวนเจอร์จำกัดเปิดเผยว่า บริษัทเป็นผู้แทนจำหน่ายเก้าอี้และโซฟาปรับเอนนอนเลซี่บอยในประเทศไทยยาวนานกว่า 96 ปี มีความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนสังคมให้เกิดความเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะยุคที่ก้าวสู่การมีชีวิตที่ยั่งยืน ขณะที่ปัจจุบันผู้บริโภคหันมาใส่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น รวมถึงวัสดุและกระบวนการผลิตที่ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ไม่เว้นแม้แต่สินค้าเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งบ้าน และเป็นที่มาของการเปิดตัว 2 คอลเลกชันผ้าใหม่ล่าสุด Conserve Sustainable Fabrics ที่ทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลและ Antimicrobial and PetFriendly Fabrics ผ้าต้านจุลินทรีย์ ให้มั่นใจว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและสัตว์เลี้ยง ด้วยคุณสมบัติในการป้องกันการเจริญเติบโตของเชื้อราและแบคทีเรียที่ก่อให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์บนพื้นผิวของผ้า มีความทนทานผสานกับเทคโนโลยีไอคลีน ไม่ทิ้งคราบ ทำความสะอาดง่าย สัมผัสที่นุ่มสบายเป็นพิเศษ โดยวัสดุไม้มาจากโครงการป่าปลูกที่มีความรับผิดชอบ และมีการจัดการมาตรฐานสูง ไม่มีส่วนในการตัดไม้ทำลายป่า โดยไม้ที่นำมาใช้กว่า74%มาจากแหล่งปลูกหมุนเวียน ผ่านการรับรองจาก Forest Stewardship Council หรือ FSC
แต่ในวันนี้ที่เราเปิดตัวเป็นผ้าที่เรียกว่า Conserve Sustainability Fabrics ก็คือเป็นผ้าที่ ทำมาจากขวดพลาสติก นะคะ ขวดหนึ่งใช้ประมาณ เก้าอี้หนึ่งตัวใช้ขวดประมาณ 50 ขวด นะคะนั่นหมายความว่าเราเอาวิวัฒนาการของการทำเส้นใยนะคะจากขวดพลาสติกมาทอเป็นผ้าเพื่อจะมาหุ้ม La-Z-Boy ซึ่ง ก็เป็นห่วงกันอีกอาจจะนุ่มสบายไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะ La-Z-Boy เราห่วงเรื่องความสบายอยู่แล้วเพราะนั้นเรื่องความสบายต้องมาคู่กัน นะคะความทนทานต้องไปด้วยกันด้วย นะคะขณะเดียวกันโครงสร้างข้างใน นะคะความแข็งแรงของเราที่ทุกท่านได้สัมผัส จริงๆแล้วเราใช้ไม้ที่มาจากโครงการป่าปลูกนะคะโครงการป่าปลูกเป็นโครงการหนึ่งซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่าธรรมชาติ เราใช้ไม้ ที่มาทำโครงสร้าง La-Z-Boy นะคะเป็นไม้จากป่าปลูก ที่ได้รับการรับรองตามมาตรฐานนะคะ FSC ที่หลายท่านอาจจะได้คุ้นเคยบ้างหรืออาจจะยังไม่คุ้นเคยจากวันนี้ก็เราจะเริ่มได้ยินคำพวกนี้เพิ่มมากขึ้นค่ะก็เป็นที่มาของงานนี้เลยที่เราอยากจะบอกดังๆว่าโอเค เราขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสินค้า ที่ช่วยรักโลก ค่ะ
นอกจากนี้ เลซี่บอย ได้จัดกิจกรรมพิเศษให้ผู้บริโภคที่สนใจร่วมสัมผัส 2 คอลเลกชันผ้าใหม่ และร่วมพูดคุยและแบ่งปันประสบการณ์ใหม่เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงสู่ความยั่งยืนในชีวิตประจำวัน ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 บริเวณโถงกลางชั้น 4 ณ เซ็นทรัลเอ็มบาสซีหรือช่องทางจัดจำหน่ายกว่า 65 สาขาครอบคลุมทั่วประเทศ